สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิสรุตเจ้าเก่าอะไรเดิมนะครับ วันนี้เรามาทดสอบไมค์กันนะครับ ตัว comica VP3 กับตัว BOYA VM1000L ตัวนี้เนี่ย เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ 2 ตัวนี้ลากสายนะครับ ผูกสายเข้าไปที่ตัวนู้นนะครับ เป็นตัว comica ad3 นะครับ แล้วก็เอาตัว comica ad3 เนี่ย2ซอสนะครับ เข้าไปเป็น1ซอส โดยที่1ซอสเนี่ย output ไปเสียบกับตัวกล้อง A7 II ซึ่งคราวนี้ผมจะลองใช้2ซอสแล้วก็ลองดูว่าไมค์2ตัวนี้เสียงเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวผมจะสลับไปสลับมาดูนะครับว่าเสียงที่ได้เป็นยังไง ซึ่งเสียงตอนนี้ที่ได้ยินนั่นคือเสียงของเจ้าตัวไมค์ Comica เป็นไมค์ shotgun เหมือนกันซ้ายขวานะครับ นี่ยิงคือยิงอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ เป็นการยิงแบบไขว้เลยนะครับ จะได้ดูเสียงว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็บางทีไปเจอกรณีที่ว่าเราอยากจะสัมภาษณ์ใคร เราก็ต้องใช้ไมค์2ตัวนี้นะครับในการทำงานที่ออกมานะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเสียงดูก่อน ซึ่งเสียงที่ผมใช้ตอนนี้คือตัวไมค์ Comica เนาะ แล้วตัวอีกฝั่งหนึ่งผมใช้ BOYA นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นคำถามเนาะ คำถามนี้ก็คือคิดมาสนุกๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ซึ่งผู้ให้สัมภาษณ์ของผมวันนี้ก็คือคุณณเดชน์ <laughs> คุณณเดชน์แห่ง FM Camera นะครับ ผมจะลองสอบถามคุณณเดชน์ดูนะครับคุณณเดชน์ครับ ลองเล่าอะไรมาคร่าวๆเกี่ยวกับตัวคุณให้ฟังหน่อยครับ อันนี้นิดนึงนะครับ อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์การสมัครเข้างาน แต่จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับเนื้อหาในประเด็นตรงนี้นะครับ ประเด็นตรงนี้คือการเทสเสียงเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองให้คุณณเดชน์ตอบคำถามดูนะครับว่า ลอง เล่าคร่าวๆมาดูสิครับว่าตัวคุณนั้นเป็นคนยังไงบ้างเกี่ยวกับตัวคุณนะครับ
ผมอายุ21ครับ บ้านอยู่หนองแขมครับ
อ๋อ นี่ตอบมาแค่นี้เลย
ไม่รู้เลยไม่คิดไม่ออกเลยผม
<laughs> โอเค ต่อไปนะครับก็คือ อันนี้เกี่ยวกับงานสำคัญสัมภาษณ์งานนะครับทำไมคุณถึงลาออกจากงานเก่าครับ
มีปัญหากันนิดหน่อยครับกับงานเก่า แล้วก็อยู่ไกลนะครับ ไกลจากบ้าน
แล้วคุณรู้สึกยังไงเกี่ยวกับร้านของเราบ้างครับณตอนนี้คำถามแบบโคตรกดดันเลยว่ะ
ทำงานกับลูกพี่สบาย ลูกพี่ไม่ตึงเครียดมากกับเรื่องงาน
ทำไมคุณถึงมาสมัครงานกับเราล่ะครับทำไมคุณถึงมาใช่ทำไมคุณถึงมาสมัครงานกับเราล่ะครับ
ก็มันอยู่ใกล้บ้านครับ แล้วเป็นคนรู้จักกันนะครับ
ตามความเข้าใจของคุณณเดชน์เนี่ยคุณณเดชน์คิดว่าตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบงานเนี่ย มีส่วนไหนบ้างที่คุณณเดชน์ต้องรับผิดชอบครับ
คือยิงของออก นับสต็อก ยิงของเข้า แล้วก็ตรวจของครับ
โอเค คราวนี้ เราสัมภาษณ์ไปครึ่งทางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับตัวไมค์ดูว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้นี้คุณณเดชน์ได้ตอบเข้ากับเสียงไมค์เจ้าตัว BOYA คราวนี้เดี๋ยวผมจะสลับ ผมจะใช้ไมค์ BOYA สัมภาษณ์แล้วก็ให้คุณณเดชน์ตอบเป็นตัวไมค์ Comica นะครับ อ่ะนี่สลับกันแล้ว ตอนนี้ผมใช้ตัวไมค์ BOYA นะครับ แล้วก็คุณณเดชน์ใช้เป็นไมค์ Comica นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ งานของคุณณเดชน์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วหลังจากเลิกงานเนี่ยชอบทำงานอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับงานอดิเรก
ไม่ได้ทำครับนอกจากเล่นสนุกครับ
เราตอบได้เยอะมาก
มันไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็อยากเล่นสนุกจริงไหมอ่ะ
เอาไม่ใช่หมายถึงว่าคำตอบอะงานอดิเรกมีแค่นี้ใช่ไหมแบบไม่มีแบบเยอะมากกว่านี้มีแค่งานเดียว
ก็เราก็เล่นเกมทำงานเลย
โอเคครับมีอะไรเป็นจุดเด่นจุดอ่อนของคุณบ้างครับที่เห็นจุดอ่อนก็ไม่มีใช่ไหมฮะตอบได้ครับตอบได้ครับเป็นธรรมดาธรรมดามากนะครับแล้วก็
ไม่รู้
คุณมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเราเพิ่มเติมไหมครับในส่วนของร้านตรงนี้
คำถามกดดันแท้
คือก็เนี่ยมันเป็นคำถามสมัครเข้างานจะเป็นแบบนี้แหละคำถามจะประมาณเนี้ยเชิงประมาณนี้แหละมันจะกดดันกดดัน แต่อย่าคิดจริงไม่มีอะไรมาก
ข้อสงสัยมันไม่มีอะพี่คิดไม่ออก
คิดไม่ออก
ตอนนี้
แล้วก็เคยวางแผนเกี่ยวกับการทำงานไหมครับว่าจะต้องเป็นยังไงบ้าง
คุย ทำไม ยังไม่คิดเลยเรื่องวันนี้ครับทำไปก่อน
โอ โอเคแล้วตอนนี้เห็นได้ข่าวว่ามีความรักด้วยเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ความรักเดี๋ยวตัดเข้า Facebook ได้เลยฮะ <laughs> เดี๋ยวตัดแล้วแท็กลง Facebook เลยฮะ
มันก็กำลังจะดีขึ้นครับความรัก
อ๋อ
เพิ่งเริ่มต้นใหม่ครับกำลังดี
แล้ว ความรักครั้งเก่ากับความรักครั้งใหม่นี้คิดว่าความรักครั้งเก่ากับความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งไหนที่ ดีกว่ากันครับ
ผมว่ามันเอามาเปรียบกันไม่ได้หรอกมันรักของรักใหม่รักเก่ามันเปรียบกันไม่ได้มันแล้วแต่คน
อืมครับ แล้วรักครั้งใหม่ครั้งนี้คิดว่า <laughs> จะตัดใน
ไม่
Facebook ให้ได้ <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณหนึ่งแล้วกันเนาะนี่ก็คือ test ไมค์ครับว่า ไมค์ใน ราคาอีกราคาหนึ่งหรือต่างยี่ห้อกันเนี่ย เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ลองไปฟังกันดูนะครับก็ตอนนี้ผมต่ออย่างที่เห็นนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะลองทำไลฟ์ดูในแฟนเพจ Facebook ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะคิดใหม่ว่าจะมีคำถามอะไรที่มันไม่กดดันไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวน้องผมจะเครียดตายนะฮะโอเคเรียบร้อยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ